ก่อนรับชม รับฟัง ผมขอให้ทุกคนช่วยกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ตอนที่ ยี่สิบ ประกาศจับอาหลง สองชั่วโมงต่อมาณห้องทำงานผู้หมวดสำนักงานตำรวจนครบาลเขตพื้นทมิฬผู้กำกับหลีตบโต๊ะตะโกนอย่างโกรธเกรี้ยว นายทำอะไรลงไปหยวนเคอร์ทำไมแผนปฏิบัติการถึงกลายเป็นแบบนี้ได้ดูรายงานคดีสิเขียนกันมาได้ไงเข้าเผชิญหน้ากับคนร้ายไม่กี่คนด้วยอาวุธครบมือยังปล่อยให้มีคนตายได้อีกเหรอรายงานกับสำนักงานใหญ่ยังไง นายจะให้ฉัน หยวนเคอก้มศีรษะตอบผู้กำกับหลีครับพอดีผมมั่วยุ่งอยู่กับคดีอื่นส่วนเรื่องนี้ไม่เป็นไรครับผมจะไม่แก้ตัวอะไรและยินดีรับผิดชอบต่อความผิดพลาดทั้งหมดรับผิดชอบงั้นเหรอได้งั้นก็ออกจากตำแหน่งผู้กำกับซะฉันจะให้คนที่มีความสามารถมากกว่ามาแทนผู้กำกับหลีตะโกนอย่างเย็นชา หยวนเคอเงยหน้าขึ้นและจ้องไปยังผู้กำกับหลีโดยไม่กล่าวคำใดเวนเอ๋ยผู้กำกับหลีสบทออกมาด้วยความฉุนเฉียวขณะเดินรอบห้องฉันอ่านรายงานแล้วหากยังปล่อยไอชีหลินคนไร้ประโยชน์ไว้อยู่อาจเกิดปัญหาขึ้นอีกคุมนออีกคุมประพฤติมันซะการที่มันไม่ยอมยิงปืน มีโอกาสสูงที่จะลักลอบติดต่อกับพวกค้ายาเรื่องนี้ต้องมีการสอบสวนอย่างละเอียดหยวนเคอยืนขึ้นตอบรับไว้ผมจะจับตาดูเขาให้ตอนนี้ฉินอวีและแมวเฒ่ากำลังสอบปากคำผู้ต้องสงสัยที่จับกุมมาได้อยู่ครับผู้กำกับหลี่ยังคงเดินไปมาด้วยสีหน้าเคร่งขรึมก่อนจะหันมาพูดกับหยวนเคอ ฉันจะพูดกับนายตรงๆในยุคนี้ทุกคนต่างต้องการชีวิตที่ดีกันทั้งนั้นตำรวจหลายนายในสำนักงานต่างก็พยายามทำทุกทางเพื่อหารายได้ไม่ว่าจะเป็นการสร้างสัมพันธ์เพื่อเลื่อนขั้นฉันรู้ดีและก็ไม่ได้คิดที่จะขัดขวางอะไรแต่มันก็ยังมีข้อจำกัดในสิ่งที่ทำได้และไม่ได้อยู่นะอย่างเช่นการละเมิดผลประโยชน์ของผู้อื่นอย่าใช้สำนักงานตำรวจและชีวิตของใครเป็นข้ออ้างเพื่อให้บรรลุเป้าหมายอย่างเด็ดขาดเพราะหากถูกจับได้รับรองว่าจบไม่สวยแน่ หยวนเคอผายอกตอบทันทีที่ได้ยินผู้กำกับหลีพูด ผู้กำกับหลีครับข่าวลือไม่จำเป็นต้องเป็นความจริงเสมอไปผมว่าท่านน่าจะเข้าใจผมผิดนะครับ ไม่ว่าจะเข้าใจผิดหรือไม่ นายก็ไม่ควรปิดบังความจริงฉันไม่ได้ตาบอดคิดดูให้ดีแล้วกัน ผู้กำกับหลีเดินไปยังหน้าต่างก่อนจะกล่าวต่อด้วยความหงุดหงิด ฉันจะให้ นายเขียนรายงานส่งให้สำนักงานใหญ่ตรวจสอบรายละเอียดให้ดีส่วนปัญหานาย ต้องเป็นคนจัดการเองให้เรียบร้อยเขียนทุกสิ่งที่ต้องรายงานฉันจะอ่านและตัดสินใจอีกครั้งว่าจะเซ็นให้ผ่านหรือไม่ครับท่านหยวนเคอตอบกลับเวลาเที่ยงคืนขณะที่หยวนเคอกำลังทานมื้อเย็นณร้านอาหารในย่านพี่รองพร้อมด้วยเหล่าผู้มีอิทธิพลแห่งโลกมืดที่โด่งดังในเขตพื้นทมิฬและเขตอื่นๆราว ยี่สิบถึงสามสิบ คน บริเวณขั้นสองของร้านอาหารหยวนเคอชูขนมปังสามขึ้นขึ้นท่ามกลางผู้คนก่อนจะพูดขึ้นคืนนี้ผมเชื่อว่าพี่น้องทั้งหลายคงทราบข่าวปฏิบัติการที่เกิดขึ้นในย่านถนนสามห่วงก่อนหน้าแล้วพวกผู้ร้ายได้สังหารคนของเราไปถึงสี่คนทำให้ผู้บังคับบัญชาโกรธมากจนเกือบไล่ผมออกในเมื่อที่นี่มีแต่พวกเรา ผมจะพูดตรงๆเลยแล้วกันด้วยสถานการณ์ที่บีบบังคับทำให้ไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากดำเนินการจัดการกับผู้ลักลอบขายยาดังนั้นขอทุกท่านโปรดเข้าใจและให้ความร่วมมือฮยอวนเคอร์ผู้นี้จะตอบแทนทุกท่านแน่นอนทว่าหากมีผู้ใดพยายามขัดขวางการจับกุมผมจะถือเป็นการเหยียดหยามผมและสำนักงานตำรวจและต้องว่าจะถูกดำเนินคดีเป็นรายต่อไป ผู้หมวดหยวนคุณพูดเรื่องอะไรในเมื่อคุณรักษาสัญญาเราก็ต้องทำตามอยู่แล้ว ฉันสงสัยว่าทำไมมันถึงกลายเป็นเรื่องใหญ่ ในเมื่อคนขายยามีแค่สองคนเองไม่ใช่เหรอเอาเป็นว่าเราจะตรวจสอบและจัดการโดยเร็วที่สุดไม่มีใครโกรธและแย้งคำพูดหยวนเคอสักคนกลับกันต่างเห็นด้วยทั้งหมด หยวนเคอรินวายให้คนที่เหลืออย่างเจียมตัวก่อนจะหัวเราะเบาๆขอบคุณสำหรับความร่วมมือครั้งนี้ผมจะไม่มีวันลืมครับจากนั้นไม่นานเมื่อประเด็นต่างๆถูกชี้แจงหมดแล้วขณะที่กำลังจะแยกย้ายชายผิวสีคนหนึ่งขึ้นรถและรับโทรศัพท์สวัสดีครับลุงหมา ช่วยฉันลักลอบพาคนออกจากเขตปกครองพิเศษหน่อยลุงหมากล่าวชายผู้นั้นหัวเราะเบาๆก่อนตอบกลับ ฉันจะไม่ถามว่าคนพวกนั้นคือใครเพราะตอนนี้ฉันคงช่วยอะไรไม่ได้เรื่องเงินไม่ใช่ปัญหา ผู้หมวดหยวนเคอจริงจังมาก เขาโทรหาพวกเราและเชิญไปทานมื้อเย็นเพื่อเตือน พวกเราไม่ให้ยุ่งเกี่ยวกับคดีฟังดูน่าตกใจใช่ไหม ชายผิวสีกล่าวลุงหมาถึงฉันจะไม่กลัวเขาแต่ก็ไม่มีเหตุผลต้องปฏิเสธเหมือนกันเข้าใจที่พูดไหมไม่เป็นไรคิดเสียว่าฉันไม่เคยขอความช่วยเหลือจากนายแล้วกันเฮ้อไว้เจอกันครับ จากนั้นทั้งสองคนก็วางสายทันทีเวลา แปดโมงครึ่งหมายจับพิเศษสำหรับอาหลงถูกส่งมาจากสำนักงานใหญ่ไปยังสำนักงานตำรวจทั้งหกเขตของเมืองซึ่งเจียงเมื่อได้รับหมายจับเหล่าตำรวจจัดตั้งทีมสืบสวนขึ้นทันทีอาหลงกลายเป็นบุคคลโด่งดังในชั่วข้ามคืนทุกคนต่างรู้ดีว่าชายผู้นี้คือคนที่ตำรวจกำลังต้องการตัว ย้อนกลับไปตอนที่ชินอวีรับคดีนี้มาจากหยวนเคอเขาคิดว่าเป็นเพียงคดีเล็กๆไม่น่าเป็นเรื่องได้ถึงขนาดนี้สถานการณ์ทั้งหมดเริ่มควบคุมไม่ได้เขารู้สึกราวกับมีคนพยายามกดดันอยู่ตลอดเวลาในสำนักงานผู้บังคับหมวดชินอวีมองหยวนเคอและกล่าวผมประเมินสถานการณ์ทุกอย่างต่ำไปครับ ฉันรู้ดีว่าปัญหามันอยู่ที่ไหนหยวนเคอโบกมือปิด นายมีหน้าที่รับผิดชอบเรื่องนี้ก็จริงแต่กำลังคนของเรามีจำกัดพวกคนขายยารู้ดีว่าถ้าหากถูกจับกุมจะต้องตายสถานเดียวดังนั้นเขาเลยไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องเสี่ยงชีวิตแต่ก็ไม่ใช่ตำรวจทุกคนนะที่อยากจับโจร บางคนก็ต้องการแค่เงินเดือนที่มั่นคงและเสี่ยงชีวิตให้น้อยที่สุดซึ่งมันแทบเป็นไปไม่ได้เลย เพราะเมื่อต้องปะทะกันเราไม่มีทางควบคุมสถานการณ์ใหญ่ของสำนักงานตำรวจนี้ได้อยู่แล้วชินอวีนิ่งเงียบ ฉันจะลงโทษหรือไม่นั้นขึ้นอยู่กับว่านายจะจัดการคดีนี้ได้ดีแค่ไหน และผู้บังคับบัญชาพอใจกับผลลัพธ์ที่ได้หรือไม่ หยวนเคอกล่าวอย่างตรงไปตรงมา คดีนี้ยังไม่จบ ทำให้ดีที่สุดเพราะฉันคาดหวังในตัวนายมาก ขอบคุณครับผู้หมวดหยวนชินอวีตอบตั้งแต่กลับมาเมื่อคืนฉินอวีก็รู้สึกกังวลเป็นอย่างมากเพราะปฏิบัติการจับกุมผู้ลักลอบขายยาล้มเหลวไม่เป็นท่าเขาคิดว่าผู้บังคับบัญชาต้องถลกหนังและลงโทษสถานหนักเป็นแน่ แต่ใครจะคิดว่าหยวนเคอจะรับผิดแทนสังกัดที่สามและแมวเฒ่า ไม่เพียงเท่านั้นหยวนเคอยังสั่งให้ฉินอวีตั้งใจจัดการคดีโดยไม่ต้องกังวลอะไรอีกด้วยก๊อกก๊อกเสียงเคาะประตูดังขึ้นขณะที่ทั้งสองกำลังสนทนากัน เข้ามาหยวนเคอตะโกนทันใดนั้นประตูสำนักงานก็เปิดออกชายวัยกลางคนปรากฏตัวในชุดลำลองทำความเคารพหยวนเคอก่อนกล่าวรายงานเราทำให้มันอ้าปากได้แล้วครับจากคำให้การพบว่าไม่มีผู้เกี่ยวข้องและพวกมันไม่ได้รับเงินค่าจ้างใดด้วยครับหยวนเคอขมวดคิ้วถามนายแน่ใจนะ ผู้ต้องหาทั้งสองคนให้การตรงกันและดูเหมือนจะไม่ได้โกหกครับถ้าเช่นนั้นก็เลิกคุมประพฤติดีหลินหยวนเคอครุ่นคิดสักครู่ก่อนจะสั่งการ แล้วจะลงโทษเขาอย่างไรต่อครับ ชายหนุ่มผู้นั้นถามอย่างสงสัยหยวนเคอตอบกลับโดยไม่ลังเล ชัดเจนแล้วว่าเขาไม่เหมาะสมที่จะทำงานแนวหน้าย้ายเขาไปทำงานเอกสารก่อนจนกว่าจะมีการตัดสินบทลงโทษ ครับนายชายหนุ่มตอบรับก่อนเดินออกจากห้องเมื่อได้ยินดังนั้นฉินอวีก็ถอนหายใจทันทีเขาไม่ได้ช่วยพูดเรื่องฉีหลินเพราะเขารู้ดีว่าคงทำอะไรไม่ได้ไม่กี่นาทีต่อมาฉินอวีออกจากสำนักงานของหยวนเคอเขาตั้งใจจะทานอาหารเข้าก่อนไปจัดการกับพิธีศพของจาบีทันใดนั้นเขาก็ได้ยินเสียงทะเลาะกันระหว่างแมวเฒ่าและฉีหลินดังมาจากบันได ขณะเดียวกันณบริเวณชั้นล่างสุดของสำนักงานตำรวจหลินเหนียนเลยในชุดเสื้อคลุมขนสัตว์และผ้าพันคอสีชมพูเดินไปหาตำรวจเวรด้วยสภาพผมเผ้ายุ่งเหยิงฉันมาแจ้งความค่ะ